ครับ
ติดมือพร้อมอยู่ดีเลย ใส่ระบบไปไปนี่แล้วไปตรงนี้ไป
หือ
เป็นแล้ว
เอาคือเปลี่ยนว่ะ
โอ้ไอ้
น้อยๆโพด
เหลือหลายได้เอา เหลือหลายเอา มียา เอาไปเคียงกับมียา ท่านก็เห็นเรากัน สองสามมือ งุ้มไว้ค่ะ งุ้มไว้
ระวังเลยบัดนี้
แต่ที่วางไหนเจ้าเอาแบบนี้ มาเลี้ยงก็เลยว่าตายหมดลืมไม่ได้กินกัน ฝากกับมันไปไหนฝากแกงไปไหน เลยบอกกันที่ว่า ลืมลืม
มาแล้วแต่ว่าเขาบ่เอา
ลืม ผู้นี้ไปข้างก็เลยเอามา ไปเฮา เออคือมันดีแต่ก็เลยได้บุญ
ไปเบิ่งทั่วกันที่ว่าน้ำไปเบิ่งห้องน้ำมันบ่มีน้ำ เลยไปห้วยขึ้นอ่ะแกงก็ทัน ต้องตดปอดมันเป็ดกูด้วยว่ะ
เป็นขาจังก็มันเลยไปเลย
เจ้าหูเอาบ้านหูเอาเงินให้ เจ้าให้ไปเหลือง บ้านกล้องกันหูยังไปส่งหลานอยู่ เลยให้บักต้องกันแล้ว แล้วก็ดีแท้ที่จะมาเก็บบักแตงก็ขั้นเลย
มียาเบียนไป เขาใส่ยาเบียน เอา
มันอยู่กับแม่กับบ่
บักแตงมันก็บ่ได้ปาดเลยดิ แตงก็เป็นหน่วย
มันยังก็บ่เอานี่มันพี่น้องของก็เลยเอา
ไปได้พ่อก็จะเอาคือกัน เจ้ามือนั่นคนโลนที่ยัง
เอาบักแตงเด้อเอาไป
จากกับกู
ยังดี
ไปเก็บไว้สุกก็ได้หลายแล้วดิเจ้าอย่าง ที่ไปผ่าน้ำมูกหัวดอนสารอาทิตย์ไปสุกหมดคักๆว่าซั่น
มันผู้ใดเต็มแล้วนี่น้องไป
โมโต
อุ้ยไป ลอยแหม เขาเจ้าเอิ้นมึงน้อง
ผู้ดีผู้ใดสิบ่
กูบ่น่าส้มเลย
ไปแล้วก็คนหูผู้ใดล่ะ
หือหูหม้องใดดอก อย่าไปหาส้มมันปานใด ฮะ
มันก็แทะไปมันก็คือแทะขึ้นไป
กำลังนั่งโยโย่อยู่นี่ ย้านเก้าอี้พาตีลังกา
แสดงว่ามันมาเอา ปลาหลายคือสิโซกใช่ปะ โอ้หลายแต่ว่าแถวนี้ เออเมื่อจังบัดนี้เลยเอา นี่นั่น นี่นั่นนี่ต้องส่วนต้องเดียวจำเชือดไว้หนึ่งเลย
มันดูไปมันบ่นใหญ่
เออมันก็ซ้ำนี่แหละลูกที่ไปเนาะ นี่มันใหญ่ก็ใหญ่ ต้นใดมันได้แล้วก็หลาย
ใหญ่ไปตะลุ่นบางงวดนี่
ไปตะลุนอยู่ดอกงวดไป
ได้ละไอ้
คาดว่า
คาดว่าบ่ขอตอบ
ถาม
มันตอบบ่ได้ดี
อ่านตอบแล้วฮะ มันบ่ได้ตรงเป้าว่ะติ
วางได้
มันสิเงิบ
ข่อยว่าเท่านั้นเท่านี้เท่านี้บ่ล่ะเรื่อง
เก็บสวนเจ้าของไม่ไอ้เงียบเงียบไปแล้วกดดัน
ไป มาอยู่เด้มาเศร้า
เก็บสวนเจ้าของไม่ได้ยินเสียงไม่ไอ้ดอก เรากดดันนะบัก
กระจอกมากก็ดีไหวเฮา
เอาผู้ใดนี่ของเฮาสิแม่ อันนี้ไปคิว
ไปของกูเหลือบ่นี่
ถุงแม่
เหลืออยู่กับคู่เด็กขาวๆ
ขาว
ผู้ใดเอาไปละบัดนี้
ไม่รู้นะ ไม่ได้เอาของเขา
ที่ต้น
คู่นี้บ่ต้น
เอ้า อิหยัง
แม่ลูก
ไผอะ
มันเหลืออยู่ประมาณเกือบโลพู้นแหล้ว
ไม่เกี่ยวกันนะ
กูว่ามีพอโลดอกนี่ของกูอยู่คาถุงกูนี่หน่อย
ไม่เกี่ยวกัน
ถุงแม่ภายในเทออกบ่ซั่น
กะคู่นี้ฉันเอามาจากเถียงนาน้อย
บ่ ฉันถามว่าคู่ที่ตั้งคู่ใหญ่ตั้ง
ไม่รู้
คู่นี้ล่ะ คู่มันเนี้ยหลายนี่ล่ะ เจ้าเทออกบ่
โอ้ย อันนี้ถุงกูหยิบใส่ไว้หน่อยๆนึง
แม่สูเด้ แม่สูเอา
มันอยู่คู่ละแม่ยะเลิง
แม่สูเพิ่นเอาไปเห็นแต่ว่า
แม่จะเอาขึ้นแม่ยะไอเด้อโลหนึ่ง
อีหยังลูก
บอกที่ค่าคู่ไว้
บ่ได้เกี่ยวกันเลย คู่นี้ฉันเป่าค่ะ
อ้าว กูก็บ่ได้
แม่จะถือขโมยแล้วจะเอาไหมลูก เอาขึ้นจับมาได้แล้ว
แม่ถือเอาลงมาแต่ตัดทางหน้าพุ่นกูเป่าจ้า
แม่ทุ่มก็ลงมาตั้งทางกินกัน
อันนี้ยื้อไว้อันนี้ยื้อไว้
แม่ก็ไปอยู่พุ่นแม่บ่ได้ไปอยู่ไกลหมู่เลย
โอ้ลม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 
แต่ไม่ได้เทใส่ถุงไว้
ฉันจะจือไว้นะ
อันนี้
ฉันไม่ได้เอานะเพราะว่าฉันไม่ได้เอาถังสีนะ
ของกูมันเหลือกูเย็บใส่ถุงใบเนี่ย เย็บใส่ถุงใบของกูมันเหลือบ้างหั่น
มีกล้องวงจรหรือเปล่า
โอ้เสียดายด้วยบ่ได้ติด
กูพ่นเต็มกูยังสิมาตู้บากูเอาอยู่
เรามาตะโดนแล้วก็หลาย
เอาตอนมันลงทีแรกเด้
ที่แรกป้าก็บ่เอานี่มันซื้อป้าอยู่เนี่ยกูป้านี่
ลูกภูเขา
อืม
มึงละผิดไป
เออข่อยกับข่อย
มึงว่าเอาทรงขึ้นเล่าตอนเทแรก
เออเราข่อยใส่ดีแล้วก็ได้รอเดียวนึง ภาษา
บูย
วางเป็นผู้เห็ด
นั่นล่ะเจ็บเจ็บมาหั่นล่ะแม่
พร้อมตัว ว่า ปิดแล้ว
โอ้ยลมแรงดี ลมแรงลมแรง
ลงบ่ได้ยางลงมา
กูมากูก็ ไปยืดไว้ ก็ขอดมักแล้ว
ไปจะไปกินข้าว
ข้อยเมียนแล้วล่ะ
วางเงียบไว้ก่อน
เมียนไว้แล้ว แม่ใหญ่มาเด้อแม่ใหญ่หมู่มาหมดแล้วเด้
แต่เป็นวินนะ
ข้อยน่ะสิเป็นวิน ญ้อนเย่ง ข้อยย้านเก้าอี้พาติงตีลังกา
เอาก็นี่เด็กของไผขันอ้อยอยู่นี่
เด้อ
เขาอยู่ข้างหน้า
มากู
เขากล้องบักใหญ่
กูใส่ถิ่มไว้ข้างคุณแท้น่ะไม่ผู้ใส่เอาเจ้าคนมันบ่ไหล
ไฟก็เป็นสงสัยล่ะพ่อข่อย มานี่ มันละบ่ให้คำตอบข่อยใส่พ่วนก็เก็บบ่ละเลย
โอ้ยยี่อ้อมนั่นน่ะสวยเพียงง่าย ผมก็คิดว่าเฮาสิ
โอ้ไปถามอีอ้อมแล้วดิข่อยโทรไปถามอีกรอบสอง
เก็บง่ายบ่ง่าย สวยเพียงง่าย เออคือกันกับเพื่อนทิพย์นั่นล่ะ
พ่อบันกัน ตีให้ตะกันไปกันมาอยู่หั่นพ่อบันกัน ว่าบ่รับโทรศัพท์ พ่อบันกันละอ้อม
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ